สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ทุกท่านครับ แรกพบหลงรักปักใจ เดินทางมาถึงบทที่ 23 กันแล้วนะครับ บทที่ 23 นี้เป็นตอนที่ 96 ของเรื่องนะครับ ภาคนี้เป็นภาคนายพลไฟ เสนอ เป็นตอนที่มีชื่อว่า ลูกหลานตระกูลหลาน ใกล้จะจบกันแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องนี้ แรกพบหลงรักปักใจมีทั้งหมด 102 ตอนนะครับรวมตอนพิเศษ 2 ตอนแล้ว เพราะฉะนั้น เดินทางนับถอยหลังกันแล้ว เรามาลุ้นกันต่อว่า บทนี้จะมีเรื่องราวเป็นยังไง โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ
พี่พาง
แต่ทว่าเสียงที่หยุดทุกความเคลื่อนไหวได้ในนาทีต่อมานั้น กลับเป็นเสียงของหลินหลิน ได้ยินอย่างนั้นแล้ว เกลี้ยวกล่อมถึงกับพูดอะไรไม่ออก ในขณะที่หลินหลิน ก็จดจ้องมองไปที่หวังเจียอีไม่วางตาหลานลู่หานเดินเข้ามาประคองเกลี้ยวกล่อมและลูกทั้งสองของเขาเอาไว้ในอ้อมกอด แล้วจึงพูดว่า เสร็จจากงานมงคลนี้แล้ว เราคงมีเรื่องต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะหวังเจียอีขมวดคิ้วมุ่นมองเห็นสายตามุ่งมั่นของคนพูด ประโยคที่ไม่เชิงเป็นการออกคำสั่ง เพียงแค่บอกกล่าวเท่านั้น แต่กลับฟังดูหนักแน่น ยิ่งใหญ่ จนรู้สึกขนลุกแปลกๆ ไม่ได้ไม่ชอบอีกฝ่ายมากขนาดนั้น เพียงแต่คุณชายตระกูลหวังเป็นพวกรักความถูกต้อง ถ้าไม่เป็นเพราะเข้าใจว่านายพลไฟเป็นปีศาจแล้ว ก็คงไม่รู้สึกขนาดนั้น นายพลไฟ แค่ชื่อนี้ ยังรู้สึกว่า ผิดจากคนธรรมดาไปเลย พี่เพลิง หนึ่งคำพูดที่องค์หญิงน้อยหลินหลิน ได้เอื้อนเอ่ยออกมาไม่ขาดปาก ตั้งแต่ได้เจอหน้าของหวังเจอี คนที่นี่ไม่รู้จักพี่เพลิง ก็แสดงออกกันไปตามความรู้สึกที่หลากหลาย บางก็คิดว่า เด็กตัวเล็กๆคงจะพูดพล่ำไป เพราะยังไม่ประสีประสา แต่คนเป็นแม่อย่างเกลี้ยวกล่อม ขนลุกแล้วขนลุกอีก จนนึกกลัว ลูกสาวของตัวเอง
ท่านแม่ ลินลินไม่อยากให้ พี่เพลิงกลับ
เขาจะยังไม่กลับหรอกลูก จริงไหม คุณชายเจอี หวังเจอีเห็นท่าทางขนลุกซู่ของคนถาม ก็นึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็กลับนิ่งเฉย เลือกที่จะเงียบไม่ตอบคำถาม และถึงจะเป็นอย่างนั้น ผ่านมา ครึ่งค่อนคืนแล้ว คุณชายหวังและอาลั่ว ก็ยังคงถูกกักตัวไว้ก่อน ไม่สามารถไปไหนได้ ถึงในใจจะคัดค้าน แต่ก็พอๆกับความรู้สึกสงสัย ใคร่รู้ จึงยังยอมอยู่ต่อตามคำเชิญของเจ้าของบ้าน เชิญคุณชายเจีย ด้านในขอรับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาก็ถูกคนเชิญตัวเข้าไปด้านในที่มีอาลั่วและทุกคนรออยู่ก่อนแล้ว ว่านจือหลินนั่งอยู่ด้านขวามือของนายพลไฟ โดยมีลูกแฝดชายหญิงของเขานั่งอยู่บนตัก อาลั่วทำท่าทางกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งหวังเจอีเข้ามา เขาก็เดินปรี่ไปหาอีกฝ่ายทันที ท่านว่า พวกเขาจะสอบสวนเราเรื่องอะไร ข้าไม่ได้กระทำสิ่งใดผิด แล้วท่านล่ะ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง หากว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้น อาลั่วหน้าแดงกล่ำเพราะขวยเขินไม่เลือกเวลาโดยแท้ เด็กหนุ่มวัยแรกแย้มอย่างเขา ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้กับผู้ใดมาก่อน พลางขยับตัว ไปยืนซ้อนอยู่ด้านหลังของอีกฝ่าย แต่ก็ ไม่ได้ประชิดตัวมากนัก ยิ่งได้ยืนอยู่ใกล้อีกฝ่าย ก็ยิ่งพานทำให้ใจเต้นระรัว ในขณะนี้บรรยากาศว่าราบเรียบก็ไม่ใช่ จะว่าตึงเครียดก็ไม่เชิง นายพลไฟยังคง จดจ้องมองหน้า ตัวละครสองคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างครุ่นคิด ยังเฝ้าหาเหตุผล ที่ทำให้ทั้งคู่ จำเรื่องราวในอดีตไม่ได้อย่างไม่มีคำตอบ ใบหน้านิ่งส่งผลให้บรรยากาศยิ่งเงียบงัน พลางหันไปมองทางเมียและลูกแฝดทั้งสอง ใจหนึ่งก็นึกสงสัยว่าคัมภีร์80,000จักรวาล พาเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงที่นี่ทำไม เจ้า บอกชื่อแซ่ของเจ้ามา นายพลไฟเอ่ยน้ำเสียงราบเรียบมือพลางก็ชี้ไปที่อาลั่ว อีกฝ่ายถึงกับสะดุ้งเฮือกด้วยความที่ไม่เคยชิน กับสำเนียงอำมหิตของหลานลู่หาน ร่างเล็กเกาะหมับเข้าที่แขนของหวังเจอีตัวสั่นงันงก ข้าชื่อ พูดมาให้ละเอียด เอ้ย ข้าชื่อลั่วม่านชิงเกิดในดินแดนทุรกันดารที่ฝูเมิ่งพ่อแม่มีลูกหลายคนเลยเลี้ยงข้าไม่ไหว ข้าจึงออกมาเล่ร่อนไปอาศัยตามวัดหรือไม่ก็บ้านร้าง เคยไปอยู่กับโจรที่เคยลักเล็กขโมยน้อยก็เคยชีวิตข้าแสนลำเค็ญเคยเป็นขอทานก็เคย <laughs> อาลั่วพูดทั้งสะอื้นให้ ใครต่อใครได้ฟังก็เกิดสงสารจับใจ นายพลไฟ ขยับเขยื้อนเคลื่อนกายเข้าไปใกล้กับว่านเจอหลิน พลางทำท่าซุบซิบกัน หวังเจียอีขมวดคิ้วมองพวกเขาแทบจะทุกอิริยาบถ จดจำและรับรู้ทุกสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันได้ดี เป็นไปได้ยังไง ที่จะลืมอดีตของตัวเองจนหมดสิ้นนะ ที่สำคัญ ปลูกฝังสิ่งใหม่เข้าไปในสมอง เว่ยลุยหลานเดินเข้ามาสมทบ ก่อนเสนอแนะความคิดเห็น ว่าลืมเลือนตัวตน เสียงของนักรบไฟบินสอดแทรกขึ้นมาแผ่วเบา เว่ยลุยหลานเบิกตากว้าง บ่งบอกให้รู้ว่านี่เป็นความรู้ใหม่ ว่าลืมเลือนตัวตน ถูกต้องแล้ว ว่านชนิดนี้เล่ากันว่า บอกเอาไว้ในคัมภีร์เท่านั้น บุคคลทั่วไปไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามันขึ้นอยู่ที่ไหน จนกว่าผู้ที่อ่านคัมภีร์จะฝึกวิชาในขบวนท่านั้นทั้งหมดเสียก่อน หวังอู่เฉิมคงคิดจะเป็นใหญ่ในใต้หล้า จึงหมายจะฝึกวิชาทั้งหมดให้ครบทุกกระบวนท่า จึงไม่ลืมที่จะฝึกวิชานี้ด้วย ทุกคนนิ่งฟังคำอธิบายจากนักรบแห่งฮ่องเต้ต้าหางกล่าวจนจบ พลางต่างพากันเร่งทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขากำลังบอกเล่า สิ่งที่เกลี้ยกล่อมคิดได้คือ ในเมื่อหวังอู่เฉิมนั้นตายไปแล้ว แล้วจะถอนพิษของว่านลืมเลือนตัวตนนี้ได้อย่างไรกัน ทันใดนั้นเอง หลานลู่หานก็ควักเอาคัมภีร์เล่มหนึ่งออกมาจากสาบเสื้อ ปกหนังสือสีดำสนิท ปักด้วยตัวอักษรสีขาว คล้ายกับเขียนด้วยลิควิดเปเปอร์ แต่ในสมัยนี้มันก็คงไม่มี เกลี้ยกล่อมจึงขอเปลี่ยนความคิดไปว่า มันเขียนด้วยดินสอพองก็แล้วกัน คัมภีร์ 80,000 จักรวาลนั่นใช่คัมภีร์ 80,000 จักรวาลใช่หรือไม่พะยะค่ะท่านอ๋อง อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงหรือพะยะค่ะ เกลี้ยกล่อมร้องถามเสียงหลง แต่คำตอบที่ได้รับกลับคลุมเครือยิ่งนัก เขาจึงไม่รอช้าที่จะถามคำถามต่อไป หมายความว่าคัมภีร์เล่มนี้ได้มาจากศพของหวังอู่เฉิม ไม่ทราบที่มาที่ไปจึงไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเป็นของจริง ถูกต้องหรือไม่พะยะค่ะ เสด็จพี่ แม่ทัพหนุ่มตอบแทนพระเชษฐาต่างสายเลือดได้ละเอียดยิบ พูดไปพลางก็อมยิ้มให้กับคนที่ยืนข้างๆไปพลาง ไม่มีวิธีพิสูจน์ ไม่มีวิธีพิสูจน์หรือพะยะค่ะ <laughs> สมกับเป็นเจ้าแล้วจริงๆนะหลิน สมแล้วที่เป็นเมียของข้า ว่าแล้วหลานลู่หานจึงอาสาเป็นผู้พิสูจน์ข้อสงสัยเกี่ยวกับคัมภีร์ 80,000 จักรวาลที่เป็นเล่มจริงหรือไม่ด้วยการทำลายมันทิ้งซะต่อหน้าทุกคน เขาว่ากันว่าคัมภีร์ 80,000 จักรวาลของจริงไม่มีผู้ใดสามารถทำลายล้างได้ แม้แต่ภูตผีปีศาจพญามัจจุราชหรือเง็กเซียนฮ่องเต้ เมื่อครั้งในอดีตเขาและจางจือหลินรวมไปถึงน้องชายร่วมสาบานไว้ลุยหลาน เคยลองใช้ศาสตราวุธทุกชนิดแม้กระทั่งจุดไฟเผาด้วยวิชาอาคมต่างๆก็ไม่อาจทำลายมันได้ จนสุดท้ายต้องตัดสินใจใช้วิธีฝังมันลงไปในพื้นดินใต้ต้นดอกลั่นทมบนหุบเขาชิงหลงนั่นเอง และในวินาทีนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนที่ชุมนุมกันอยู่ณที่แห่งนี้แล้วว่า ด้วยวรยุทธ์ระดับขั้นสูงสุดของทั้งหลานลู่หานและนายพลไฟรวมกันก็ยังไม่สามารถทำลายล้างคัมภีร์เล่มนี้ได้จึงถือว่าเป็นของจริง หวังอู่เฉิมครอบครองคัมภีร์เล่มจริงมาตลอด <laughs> โอ๊ะ พวกเจ้า จับข้ามาทำไมอะ ท่ามกลางบรรยากาศที่ทุกคนกำลังตะลึงลาน จู่ๆก็ปรากฏร่างเล็กของใครบางคนถูกเหวี่ยงเข้ามาในท้องพระโรงแห่งนี้ เสียงสูงปี๊ดที่เกรี้ยวกราดคุ้นเคยจนไม่ต้องเดาให้ยาก เพราะนั่นคือเสียงของไอ้ฟาน ลูหาน ท่านให้คนออกตามหาเขา ขอพระทัยท่านอ๋อง จุ๊บ <laughs> เกลี้ยกล่อมตรงเข้าไปสวมกอดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสถานที่แห่งนี้อย่างแสดงความรักและความขอบคุณ ทำเอาตอนนี้คนที่ติดจะเคอะเขินขึ้นมาบ้าง จึงเป็น หลานลู่หานแทน <coughs> เพราะข้าขี้เกียจ จะไล่วิชา คืนความทรงจำให้กับพวกเขา หลายครั้งหลายครา จึงให้มารวมตัวกัน เพื่อความสะดวก ยังไงก็ขอบพระทัย ขอบพระทัยเหลือเกินพะยะค่ะ เด็กๆมาถวายจุ๊บให้เสด็จพ่อของลูกเร็วเข้า
เสด็จพ่อ จุ๊บ เสด็จพ่อ จุ๊บ
ในวินาทีหน้าสิวหน้าขวานจึงมีภาพความหวานฉ่ำของครอบครัวตระกูลหลานเข้ามาแทรกแซง ด้วย ประการฉะนี้ หลังจากที่ไล่มนต์สะกด คืนความทรงจำให้กับทุกคนในที่แห่งนี้แล้ว ความสับสนโอลหม่าน ก็มาพร้อมกับคำถามมากมาย จนเกลี้ยกล่อมเฝ้าอธิบายให้ฟังจนเมื่อยปาก โดยเฉพาะเรื่องของเจ้าสองแฝด ถึงแม้จะพิสูจน์อะไรไม่ได้ว่าจางจือหลินกลับชาติมาเกิดเป็นหลานลู่ลู่ และอัคคีหรือว่าไฟ กลับชาติมาเกิดเป็นหลานหลินหลินจริงหรือไม่ก็ตาม แต่เพื่อความสบายใจของเกลี้ยกล่อมเองขอเชื่ออย่างนั้นไปก่อนก็แล้วกัน เฮีย แล้วเรา จะได้กลับบ้านไหม นั่นสิเฮียเกลี้ยว ฉันกลัวฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วฉันคิดถึงป้าคิดถึงม้า เสียงของฟานและก็หลงที่แข่งกันส่งเสียงร้องระงมในขณะที่สองแขน ก็ถูกพวกเขายึดกอดราวกับเป็นแขนของตัวเองไปแล้ว ไอ้เกลียว มึงว่าน้องกู อยู่ในร่างของเด็กคนนี้ จริงเหรอวะ เพลิงนั่งชันเข่า กับพื้น พร้อมกับจ้องหน้าหลินหลินไม่วางตา ตั้งแต่รู้ว่า อีกฝ่าย เคยเรียกเขาว่า พี่เพลิงไม่ขาดปากเมื่อก่อนหน้านี้ แต่ทว่า ตอนนี้กลับ
ท่านแม่
ไอ้เพลิง มึงจะจ้องลูกกูไปถึงไหนวะ ทำหน้าตาน่ากลัวอีกต่างหาก ท่านอ๋องก็บอกแล้วไงว่าการระลึกชาติได้อาจจะจำได้แค่บางส่วนเท่านั้นน่ะ โอ้โหโอ้โหหลินหลิน ไม่ร้องนะลูก
ลูลูจะปลดป้อนน้องเลนเลนเอง นี่นะ
โอ๊ย เออ สมน้ำหน้า ลู่ลู่ มาหาหน้าลั่วมา ไอ้หลง กูอยากกลับบ้านนะ ไอ้ฟาน มึงก็เลิกร้องสักนาทีจะได้มีวะ แค่เสียงลูกกูร้องก็พอแล้วไหม โอ้โห อยากกลับบ้าน ฉากจบของนิยายตอนนี้ จึงเต็มไปด้วยความวุ่นวายโวกเวกลั่นไปทั่วทั้งวังหลวงเลยทีเดียว หลานลู่หานกุมขมับตัวเองแน่น ก่อนจะลุกพรวดขึ้นยืน ตระหง่านอยู่ท่ามกลางเสียงกรีดร้องนั่น ถ้าเช่นนั้น ก็กลับบ้าน กันทั้งหมดนี่ละ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่ 96 บทที่ 23 ของแรกพบ หลงรักปักใจภาคนายพลไฟ ขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามากันเยอะแยะมากมาย อาจจะตอบช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็เหลืออีกไม่กี่ตอนแล้ว แอดจะพยายามนำมาอ่าน และก็ลงคลิปนิยายเสียงให้ได้ฟังอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลง ก็ต้องขออภัยล่วงหน้ากันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ